ไม่มีอีโก้นะ ถ้าคุณไม่มีอีโก้ คุณฟังคลิปด้วยความเปิดใจอะแล้วคุณแบบคิดภาพตาม เฮ้ย เรา toxic จริง เราควบคุมเขาเกินไปจริง แล้วจริงๆที่เขาบล็อกเราก่อนบล็อกไปเนี่ย เราก็ทะเลาะกันเรื่องนี้แหละ อะไรเงี้ย คุณต้องแก้ที่ตัวเอง ถ้าคุณกังวลว่าก็เขาบล็อกหนูอะแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงอะ ไม่เป็นไร เชื่อเถอะว่าเขาจะรู้ได้ ความเป็น Devil อะพี่หมอเห็นสัญญาณของการตัดกันไม่ขาดนะคะ คู่เวรคู่กรรมอยู่เหมือนกันนะไพ่ตรงหน้าเนี่ย มันตัดกันขาดยากค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะปลดบล็อกกลับมา ให้เวลาเขาไปทบทวน ให้เวลาเขาไปอยู่กับตัวเอง ถ้าเกิดเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆอ่ะ มันจะได้กลับมาเคลียร์ เขาจะปลดบล็อกคุณแล้วกลับมาเคลียร์ว่าคุณเลิกพฤติกรรมนี้ได้ไหม คุณเลิกจริงๆได้ไหม อะไรทำนองนั้น นะคะสำหรับคนที่เป็นฝ่ายบล็อกเขาคลิปนี้ไม่ตอบโจทย์นะ เพราะเราหาเหตุ หา เขาเรียกว่าอะไรคำตอบว่าเขาคนนั้นจะปลดบล็อกเราไหมนะคะ มันคนละแบบกันนะ ไม่ต้องฟังไปเลยนะคะ ก็ข้ามไปนะ โอเคค่ะสำหรับคนที่กำลังถูกบล็อกกำลังเจอปัญหาลักษณะนี้ ก็อดทนหน่อย ถ้าคุณ เป็นคนที่ สร้างปัญหา <laughs> พี่หมอใช้คำไหนดี ถ้าคุณเป็นคนที่ toxic คุณเป็นคนที่หึงหวง ควบคุมเขาเยอะเกินไป คุณต้องปรับ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่ แปลว่าเขา ตอนนี้เขากำลังจัดการปัญหาของเขาอยู่นะคะ และเดี๋ยวเขาจะมาพูดกับคุณด้วยนะ ที่พี่หมอเห็นนะ judgment เนี่ย มันจะไม่มีการมานั่งโกหกอะไรกันแล้วนะคะ เขาก็จะมาบอกว่าเขาหายไปด้วยเหตุผลอะไร เขาบล็อกคุณทำไม หรือถ้าสมมติว่าเขาไม่บอกนะ คุณถามเขาอะแต่ให้ถามด้วยความแบบ มีศาสตร์และศิลป์นิดนึงนะทุกคนไม่ใช่ถามแบบหาเรื่องนะ มันยังติดไพ่ Devil อยู่นะคะ แล้วก็เราอย่าลืมนะว่าการถามอะถ้าเราไปถามในเชิงพยายามจะไปควบคุมคาดคั้นเขาอะ มันไม่มีอะไรดีเลยค่ะไพ่ตรงหน้าเผลอๆก็กลับไปบล็อกอีก เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากจะรู้อะก็แนะนำว่าให้ถามแบบดีๆ ถามแบบดีๆอะหายไปอะมีอะไรหรือเปล่าฉลาดถาม ที่หายไปมีอะไรหรือเปล่า เราอาจจะรู้อยู่แก่ใจแหละว่าเขาหายไปเพราะอะไรใช่ไหมบล็อกไปมีปัญหาเครียดอะไรไหมบอกเราได้นะ พี่หมอรู้สึกว่าถ้าเราเข้าหาเขาด้วยความอ่อนโยน เขาแพ้แน่นอนค่ะ เขาเป็น Emperor นะ คนคนเดียวที่ Emperor แพ้คือ Empress นะคะ มันไม่ได้ขึ้นในหน้าไพ่นี้ก็จริงนะคะ แต่แปลว่าเราไม่เป็นแบบนั้นค่ะ มันสื่อได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนเดียวที่จะกำราบเขาได้ไม่ใช่ควีนดาบแต่เป็น Emperor คนคนเดียวที่จะกำราบไพ่ใบนี้ได้ก็คือ คนที่มีความอ่อนโยน มีความเอาใจใส่ มีความแบบอยู่เป็นอะ เพราะฉะนั้นคุณลองเอาไปปรับใช้นะคะ กับพลังงานกับเรื่องราวของตัวเองนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ทำให้ เป็น 10 นาทีแล้ว อยากจะให้ไม่ถึงมันเกินตลอดเลย ยังไงก็ฝากให้ติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะคะ